สวัสดีครับชาวราศีเมษยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง channel ดูดวง by Boopaya จะดูดวงกับผู้เกิดในลัคนาราศีเมษหรือชาวราศีเมษสามารถดูคำพยากรณ์ในคลิปนี้ได้นะครับจะเป็นคำพยากรณ์ในช่วงของครึ่งเดือนแรกสำหรับเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้เป็นในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะครับเดี๋ยวเรามาดูไพ่กันก่อนอื่นก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจกับช่อง Boopaya ด้วยนะครับสำหรับใครต้องการติดต่อดูดวงเพื่อความแม่นยำมากกว่านี้ก็สามารถแอดไลน์ ไอ ดี มาได้ที่ user Boopaya นะครับเขียนไว้กับหน้าจอแล้วก็คอมเมนต์ข้างล่างให้แล้วนะครับทีนี้เรามาดูกันว่าดวงของชาวราศีเมษลัคนาเมษจะเป็นอย่างไรกันบ้างรับแต่พลังงานด้านบวกนะครับไพ่ใบแรกสำหรับชาวเมษนะครับได้เป็นไพ่ Nine of Wands นะครับแล้วก็เป็นไพ่คิงถือไม้ หนึ่งเหรียญ Six of Swords นะครับ แล้วก็เป็นไพ่ Nine of Swords โอเคชาวราศีเมษลัคนาเมษอาจจะยังคงต้องค่อยเป็นค่อยไปนะครับกับสถานการณ์กับในเรื่องของความรักความสัมพันธ์เนื่องจากอิทธิพลของดาวศุกร์คือดาวคู่ครองคนรักของคุณยังโคจรอยู่ในภพเรือนวินาศนะครับภพเรือนที่สิบสองของลัคนาถือว่าเป็นตำแหน่งที่อาจจะทำให้ชาวราศีเมษลัคนาเมษนั้นต้องค่อยเป็นค่อยไปเพราะว่าดาวศุกร์เนี่ยได้ตำแหน่งเป็นมหาอุดด้วยนะครับร่วมกลุ่มกับราหูและดาวศุกร์เนี่ยกำลังจะโคจรถอยหลังด้วยนะครับการที่ดาวความรักความสัมพันธ์ถอยหลังไปอยู่ในเรือนวินาศเนี่ยอาจจะทำให้ความรักความสัมพันธ์ดูไม่แบบไม่ไม่ไปต่อหรืออาจจะดูไปต่อแต่ช้ามากๆเลยนะครับก้าวหน้าสามถอยหลังเจ็ดถอยหลังแปดมันเป็นอะไรที่ดูเหมือนกับว่าการพัฒนาการเติบโตไปในทิศทางที่ดีนะมันดูแบบช้าเหลือเกินมันทำให้อาการของความรักความสัมพันธ์นั้นน่ะมันดูเหมือนกับกระอักกระอ่วนใจมีความรู้สึกเหมือนแบบไม่ชัดเจนหรือความรักความสัมพันธ์ดูค่อนข้างดูมีความคาดหวังในเรื่องของความสัมพันธ์แต่มันไม่ได้ดังหวังมันมีความรู้สึกเครียดกังวลอยู่กับปัญหาตรงนั้น Nine of Swords นะครับนะมันก็อาจจะทำให้เรามีความรู้สึกว่ามันดูเหมือนกับ หนักมันดูมันดูหนักอะแล้วก็เหนื่อยหน่อยกับความรู้สึกในสิ่งเหล่านั้น Nine of Wands ถึงแม้เราจะ action แค่ไหนนะครับแต่มันก็มีความรู้สึกว่ามันไม่ได้ไปถึงใจของเขาคนนั้นหรือเปล่าอะไรแบบนี้เพราะว่าทำไมดูมันเหมือนกับค่อนข้างดูลำบากใจหน่อยอะไรแบบนี้แต่ไม่ใช่ว่ามันจะไม่ได้ดีเสมอไปหรอกนะครับเพราะว่ายังไงก็มีอำนาจของศุกร์และราหูร่วมกับดาวอาทิตย์ด้วยนะครับมันก็เลยทำให้อารมณ์ความรู้สึกของชาวเมษนั้นรู้สึกเหมือนแบบดูเบื่อเบื่ออยากๆมีความรู้สึกเหมือนแบบเออต้องใช้เวลาในการแบบ ทดเวลานะครับในเรื่องของความรู้สึกหลายๆหลายๆอย่างเหมือนกันเนาะมีไพ่หนึ่งเหรียญมาโอกาสของความรักความสัมพันธ์จะค่อยๆดีขึ้นนะครับมีโอกาสของความรักที่มีความมั่นคงดีขึ้นมีความชัดเจนได้มากขึ้นแต่เราต้องรู้จักที่จะต้องเรียนรู้พัฒนาและการปล่อยวางคือ Six of Swords นะครับการปล่อยวางเราต้องปล่อยวางความรู้สึกในสิ่งที่เราแบบยึดติดมาในเรื่องของการ action กับในเรื่องของการที่เราคิดมากวิตกกังวลเพราะถ้าเกิดเราไม่เอา delete พวกนี้ออกจากความคิดของเราอะเราจะไปต่อได้ลำบากมากๆเลยเพราะมันเหมือนกับเป็นอุปสรรคปัญหาในการขวางกั้นของคุณอยู่มันเลยทำให้ตัวเราเองกับเขาไม่สามารถปรับแล้วก็เดินหน้าร่วมกันได้ประมาณนั้นเลยคิงถือไม้เราต้องพยายามมองการไกลรอให้ดาวศุกร์เนี่ยเดินโคจรมาทับลัคนาของชาวเมษนะครับซึ่งยังไม่ใช่เดือนเมษายนนะครับแค่บอกไว้ก่อนว่าเราต้องมองการไกลมองอะไรที่มันเป็นแบบระยะ long term ให้มากกว่านี้และคุณอาจจะยังมีความหวังที่ยังมีความรู้สึกที่ยังไปต่อได้อีกครั้งหนึ่งนั่นเองนะครับคุณยังสามารถคิดหรือทำอะไรเนี่ยยังมีการเติมเต็มสิ่งต่างๆแบบค่อยเป็นค่อยไปมันอาจจะไม่ได้หวือหวาแต่อย่างน้อยมันก็ทำให้ความรักความสัมพันธ์นั้นค่อยๆฟื้นกลับมามีโอกาสแนวโน้มทิศทางที่ดีขึ้นนะครับ Six of Swords ต้องปล่อยวางนะคุณจะปล่อยวางได้จากปัญหาตรงนี้นะครับไพ่ค่อนข้างดูมีการแก้กันได้อยู่นะเท่าที่ดูคือเรามาดูกันในลักษณะของชาวเมษลัคนาเมษเพิ่มเติม นะครับว่าความรักความสัมพันธ์เป็นไปในทิศทางใดเพิ่มเติม ไพ่ใบแรกนะครับราชินีถือ เหรียญ Six of Pentacles นะครับหกเหรียญราชินีถือดาบ แล้วก็เป็นไพ่ Eight of Swords นะครับใบสุดท้ายเป็นไพ่ The Magician อิทธิพลใต้สำรับเป็นไพ่ The Moon นั่นไงมีไพ่ The Moon มานะครับ The Moon เนี่ยคือความวิตกความกังวลหรือความรู้สึกที่มันเป็นความ sensitive ในลักษณะของอารมณ์ที่แบบ ห้วงลึกของหัวใจเนี่ยมันมีความรู้สึกว่าเราอะมีอะไรที่มีความแบบหวาดกลัวในความรู้สึกนั้นนั้นนะครับหรือวิตกกังวลมากกว่าปกติมันทำให้คุณทุกข์ใจอยู่กับปัญหาตรงนี้เห็นไหมครับเก้าดาบเนี่ยนะมันก็เลยทำให้เรามีความรู้สึกว่าเราดำดิ่งอยู่กับความรู้สึกในเรื่องของปัญหาแล้วเราก็ไม่สามารถ move on ได้ในช่วงจังหวะหนึ่งเพราะว่าอำนาจของอาทิตย์ศุกร์และราหูเนี่ยโคจรอยู่ในภพเรือนวินาศนะครับภพเรือนที่สิบสองของลัคนาจึงทำให้ชาวราศีเมษนั้นค่อนข้างที่จะดูเหมือนกับมีภาวะอารมณ์ความรู้สึกในสิ่งต่างๆที่อาจจะยังแบบต้องค่อยๆประคับประคองดาวประจำตัวของคุณคือดาวอังคารก็โคจรถอยหลังขึ้นไปในราศีเมถุนแต่กำลังจะเดินหน้าในช่วงของน่าจะเป็นครึ่งเดือนหลังนะครับแต่ช่วงครึ่งเดือนแรกนั้นยังยังดูถอยหลังอยู่ก็อาจจะต้องให้เวลานิดนึงในการทบทวนหลายๆอย่างหรือต้องปรับต้องแก้ไขในบางสิ่งบางอย่างมากกว่านี้อีกสักหน่อยหนึ่งจากไพ่ The Magician Magician แปลว่าตัวเราเองต้องปรับและเปลี่ยนแปลงความรู้สึกเพราะเราเองก็มีอารมณ์มีความรู้สึกที่ค่อนข้างดูแบบ โมโห หรือบางทีอาจจะดูเหมือนกับ โกรธ หรือบางคนก็มีอารมณ์มีความรู้สึกแบบ นอยแบบนี้ก็ได้นะครับ เราต้องปรับและเปลี่ยนแปลงอาจจะต้องหาความรู้สึกดีๆ สิ่งดีๆมาทดแทนให้เรามีความรู้สึกว่าเราอะ พร้อมที่จะเปิดรับในการที่จะ แก้ไขปัญหาคลี่คลายปัญหาอะไรแบบนี้มันก็จะค่อยๆคลี่คลายได้ดีขึ้นหนึ่งถ้วยเนี่ยโอกาสของการเริ่มต้นสิ่งดีๆความหวังใหม่ๆกำลังจะมาแค่เราต้องพยายามปล่อยวางความเป็น toxic ในเรื่องของความคิดของเราก่อนแล้วก็อะไรที่มันเป็นความรู้สึกที่มันเป็นแบบ การเป็นสัญชาตญาณหรืออะไรที่เราแบบดำดิ่งอยู่กับความรู้สึกที่เรา move on ไม่ได้ควรที่จะต้องปล่อยวางเราให้มันเป็นไปตามสิ่งที่มันควรจะเป็นแล้วให้เราพยายามปรับความคิดปรับมุมมองแล้วคุณอาจจะมีเกณฑ์ของการเริ่มต้นสิ่งดีๆได้อีกครั้งหนึ่งนั่นเองนะครับก็ทำให้ความสัมพันธ์นั้นค่อยๆฟื้นกลับมามีโอกาสที่ดีได้แต่นะครับสำหรับใครที่มีความรู้สึกว่าเครียดและกังวลมากเหลือเกินนะครับปล่อยวางได้แต่ไม่อยากจะเดินหน้าต่อกับในเรื่องของความสัมพันธ์มีราชินีถือดาบบางครั้งเนี่ยเราก็ค่อนข้างดูกระอักกระอ่วนใจเราก็ไม่รู้หรอกว่าเราต้องการที่จะทำอะไรในการที่จะแบบว่าให้ทุกอย่างมันกลับมาเหมือนเดิมได้มันมีความรู้สึกเหมือนแบบหมดแรงศรัทธากับความสัมพันธ์ครั้งนี้อ่ะหลายคนก็อาจจะมีความรู้สึกว่าเราต้องรับบท แข็งแล้วแหละอะไรเงี้ยราชินีถือดาบบางทีเราก็รู้สึกว่าเรายอมมามากเกินไปเราอาจจะมีความรู้สึกว่าเราไม่อยากยอมอีกแล้วมีความรู้สึกว่าอย่างน้อยก็แค่จบหรือ move on เรามีความรู้สึกว่าเราต้องเป็นตัวของตัวเองมากกว่านี้นะครับราชินีถือดาบเรามีความรู้สึกว่าทั้งหมดนั้นน่ะเราทำมาเราอ่อนข้อเรายอมเราแบบสูญเสียความเป็นตัวเองมามากแล้วอ่ะตอนนี้เราจะไม่ยอมให้ทุกอย่างมันมาเกินกินความรู้สึกของตัวเองบางครั้งเราก็ต้องรับบทแข็งอย่างที่บอกไปเป็นราชินีถือดาบดาบนี่ตรงดิ่งเลยนะครับมันมีความรู้สึกว่าเหมือนกับเราอ่ะพร้อมที่จะ ปะทะกับในเรื่องของความรู้สึกในเรื่องของภาวะ ของคู่ครองคนรักอีกนะ คืออยากจะบอกว่าเราอย่าไปปะทะซึ่งหน้านะครับความรักความสัมพันธ์อ่ะมันไม่คือถ้าคุณอยากจะไปคุณอยากจะจบคุณจบได้คุณไปได้นะแต่คุณไม่ควรปะทะกับในเรื่องของความรู้สึกและความสัมพันธ์เพราะถ้าเกิดเราอะนะครับไม่ว่าคุณจะเป็นฝ่ายแพ้หรือชนะคุณก็จะต้องเจ็บนะครับมันมันต้องเจ็บอยู่แล้วอ่ะการปะทะดังนั้นเนี่ยถ้าหลีกเลี่ยงได้หลีกเลี่ยงเถอะเราอย่าปะทะซึ่งหน้าเพราะว่าการที่เราแข็งหรือปะทะเนี่ยนะครับมันอาจจะทำให้ทุกอย่างดูเลวร้ายดูแย่กว่าเดิมนะแต่ถ้าเราพยายามปล่อยวางให้ทุกอย่างมันเป็นไปตามสิ่งที่มันควรจะเป็นถ้าคุณอยากจบอยาก move on คุณก็แค่ห่างออกมาจากความสัมพันธ์แล้วก็ move on ไปเลยมันน่าจะดีกับตัวคุณมากกว่านะครับเพราะมันอาจจะทำให้ตัวคุณเองนั้นมีคุณค่าในลักษณะของความรู้สึกและสภาวะจิตใจที่ดีกว่าเดิมนะครับราชินีถือเหรียญมานะแล้วก็หกเหรียญมันเป็นอะไรที่ดูเหมือนกับว่า สิ่งสุดท้ายที่คุณจะทำให้กับความสัมพันธ์ได้อะถ้าคุณยอมที่จะออกไปโดยที่คุณ ไม่ต้องให้ใครฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งต้องเจ็บเลยมันก็น่าจะดีกว่านะครับเราก็เหมือนกับเป็นการตัดตัดกรรมการตัดกรรมเนี่ยมันเป็นอะไรที่เราไม่ต้องมายืดเยื้อมาฟื้น ความรู้สึกในเรื่องของความสัมพันธ์จบก็จบไปเหอะนะครับให้มันสุดที่เราแล้วก็ให้มันจบไปซะเราก็เริ่มต้นใหม่สำหรับใครที่ต้องการที่อยากจะเริ่มต้นกับชีวิตใหม่มันมีหนึ่งถ้วยมาคุณจะได้รับโอกาสนั้นนะครับมีโอกาสที่จะมีคนเข้าหาตัวคุณเยอะนะครับบอกเลยแต่ต้องค่อยเป็นค่อยไปเพราะว่าศุกร์กับราหูยังโคจรอยู่ในภพเรือนความไม่ชัดเจนอยู่นะดังนั้นมันก็จะค่อยๆฟื้นกลับมามันต้องให้เวลานิดหนึ่งเนาะดังนั้นเนี่ยราชินีถือเหรียญกับไพ่หกเหรียญถ้าเราให้โอกาสของกันและกันกับการที่เราจะเคลียร์ปัญหาตรงนั้นไปถ้าคุณอยากตัดจบก็จบไปแต่ถ้าเกิดคุณยังมีความรู้สึกว่ามันยังค้างคามันยังมีความรู้สึกที่แบบอืมเรายังต้องการคำตอบหรือเรายังคงต้องการความชัดเจนมากกว่านี้อีกอะไรแบบเนี้ยอาจจะต้องให้เวลากับเขาในการที่จะปรับหรือเปลี่ยนแปลงตรงนี้แต่เราไม่ควรเป็นราชินีถือดาบถ้าคุณยังอยากไปต่อเพราะถ้าเกิดคุณเป็นราชินีถือดาบบอกเลยนะครับว่าความรักไปต่อไม่ได้นะดังนั้นสิ่งที่คุณควรทำคือการปล่อยวางไพ่หกดาบคือการละทิ้งนะครับและการเยียวยาเนาะแล้วคุณจะได้ความรักความสัมพันธ์กับความมั่นคงและก็สิ่งดีๆในความชัดเจนมากกว่านี้แต่เราต้องมองกันไกลเพราะถ้าเกิดคุณมองอะไรที่แบบใกล้ๆเนี่ยบอกเลยว่าความสัมพันธ์มันไปต่อลำบากเพราะว่าอะไรเพราะมันมีแต่ความรู้สึกแบบ คือ มันมันเจ็บปวดอยู่นะขณะนี้เราไม่ได้มองว่าเออเวลาเราหายแล้วมันจะรู้สึกยังไงอย่างเงี้ยเรามีความรู้สึกว่าเรายังเจ็บปวดอยู่เราก็จะค่อนข้างเนกาทีฟกับในเรื่องของความสัมพันธ์ดังนั้นถ้าเรามองกันไกลมันยิ่งจะทำให้เรามีเป้าหมายที่ชัดเจนขึ้นมันสามารถทำให้เราพัฒนาความสัมพันธ์ได้ดีกว่าถูกไหมถ้าเรามองแต่แบบใกล้ๆอ่ะมันจะมองแบบเฮ้ยอะไรก็มองไม่เห็นอนาคตอะไรก็ดูมืดมืดไปหมดเลยนะครับดังนั้นเนี่ยคุณก็จะเครียดแบบนี้ดังนั้นถ้าเกิดคุณปล่อยวางได้คุณปล่อยวางแล้วทุกอย่างจะค่อยๆฟื้นกลับมามีความชัดเจนมีความมั่นคงที่ดีและสามารถที่จะมีการแบบเดินหน้าต่อได้จากคิงถือไม้ด้วยด้วยเช่นกันนะครับก็มีโอกาสแนวโน้มของความสำเร็จได้ถ้าคุณพยายามใช้ความอดทนมากพอทุกอย่างก็จะค่อยๆฟื้นกลับมามีโอกาสแนวโน้มทิศทางที่ดีขึ้นก็ทั้งหมดนี้เป็นการอ่านไพ่โดยรวมอาจจะไม่ได้ตรงทุกคนโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังว่ามันเป็นเพียงไพ่โดยรวมแต่ถ้าต้องการตัดสินใจดูดวงแบบแม่นยำมากกว่านี้รบกวนดูดวงส่วนตัวแอดไลน์ได้ที่ Boopaya หรือ Boopaya ห้าเก้าฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจกับช่อง Boopaya ด้วยนะครับขอบคุณครับ